ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซานเองนะครับแล้วกับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมเออวันนี้นะผมผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน เอ็ม เอ็กซ์ เก้า นั่นเองนะครับผมเป็นปืนสายวิ่งยิงที่บอกเลยว่าเป็นปืนที่แรงนะผมแล้วก็อัตราลั่นไวมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นปืนที่ความคล่องตัวสูงด้วยนะครับก็ก่อนที่จะไปดูอ่าการแต่งปืนครับผมก็ได้มีตู้ปืนมาใหม่นั่นเองนะครับเป็นตู้ของปืนนี่เลยนะครับผมนี่เป็นตู้ของปืน เค เอส พี สิบห้า ระดับ Legendary นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับผมนี่ก็เวลาเราถือปืนเนี่ยตัวปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมซูมให้ดูนะผมนี่ตัวปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่เวลาอ่าเราซูมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตัวของลำกล้องปืน red dot นั่นเองนะครับเวลาวิ่งเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ปืนจะไม่บังมากนะครับผมแล้วก็นี่คืออ่ารูปปืนนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับสำหรับตัวของปืน เค เอส พี สี่สิบห้า นะผมนี่โหเอาเรื่องแล้วก็จะมีเป็นตัวละครนะผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะผมนี่เท่เกินไปหรือเปล่า แล้วก็จะมีเป็นตัวของอ่าท่าเองนะผมเป็นท่าปาขวานแล้วก็แบบ ดึงขวานกลับมาทุกคนนึกว่าทอโอ้โห แล้วจะมีนี่นะผมเป็นตัวของอ่าขวานเองนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับชิ้นต่อไปเป็นตัวของ skin มอไซค์นั่นเองนะครับผมนี่เฟี้ยวจัด แล้วก็จะมีเป็นตัวของอ่ารูปไอ้ไม่ใช่เป็นตัวของคอลิงกานะผมนี่เอาเรื่องว่า แล้วก็อย่างต่อไปเป็นตัวของตุ้งติ้งผมเป็นตุ้งติ้งเป็นรูปปืนนะเหมือนเป็นปืนโบราณอะไรพวกนี้ทุกคนเออแล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เลย skin เอส สามสิบหก นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นตัวของ skin ปืนลินิตินั่นเองนะครับผมนี่ซูมนี่เอาเรื่องเท่กันปุยมุยแล้วก็อย่างท้ายเป็นตัวของกระเป๋านี่เองนะครับผมกระเป๋าโคตรเท่เลยนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากได้ skin ปืน เค เอส พี สี่สิบห้า แบบเท่ๆอย่างนี้ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมตัวละครก็โคตรเท่เลยนะครับก็ใครที่อยากเติมเกมคมๆโบนัสเยอะๆนะครับผมก็สามารถไปเติมมาได้ที่เว็บเติมเกม คอม ของ Garena เองครับบอกเลยปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแล้วก็โบนัสเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากเติมมาเติมมาได้ที่เว็บเติมเกม คอม ของ Garena เองนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม มาดูกันก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ เก้า ระดับ legendary ตัวนี้นะเป็น skin ของน้อนจระเข้นั่นเองนะครับผมนี่โหบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับผมนะก็เซตนี้ที่ผมแต่งเนี่ยเป็นเซตที่เน้นวิ่งยิงกับโยกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมดสองเซตนะครับผมเออก็แต่ละเซตจะเปลี่ยนไม่มากนะครับผมมาดูที่ของแต่งปืนเลยนะครับอันแรกใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับผม เอ็ม ไอ พี Light Barrel นะครับตัวนี้จะทำให้ระยะ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัวพันท้ายตัวนี้นะผมก็คือตัวนี้จะลด delay เมื่อวิ่งยิงแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับชิ้นต่อไปคือตัว grip ใต้ลำกล้องนะครับผมตัวนี้เลยนะครับก็จะให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็อ่าเวลาเราเล็งเนี่ยก็จะไวขึ้นนะครับผมก็คือเคลื่อนที่ไวขึ้นขณะเล็งนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัว magazine เองนะครับ magazine ผมแนะนำเป็นตัว magazine ที่มันคูณ damage ร่างกายนะครับและชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวฟิล์ม grip tape นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเพิ่มอาจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็ลดในการตัวกระตุกนะครับก็คือเซตนี้จะเป็นเซตที่เน้นโยกวิ่งยิงคล่องตัวนะครับผมแต่ว่าใครอยากได้ยิงนิ่งๆนะครับผมก็มาเปลี่ยนใต้ลำกล้องนะผมเลื่อนไปหาตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะใต้ลำกล้องตัวนี้นะผมจะลดแรงดีดให้เรานะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลดแรงดีดแนวนอนให้เรานะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะผมสำหรับ grip ตัวนี้นะครับก็แรงดีดแนวนอนเนี่ยจะน้อยลงไปนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะผมว่าปืนกระบอกนี้มันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนเออก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในเกมมันแล้วนะผมผมได้เป็นตัวเวแคนเองนะครับผมอ่าจังหวะนี้วิ่งมาแล้วกับกระบองสองท่อนมาปาคอนไปก่อนมีคนเดินมาหรือเปล่า ยิบยับไม่มีคนมาเลยว่ะคนเฮ้ย ในบีเหมือนจะมีนี่ไงแอบทำไม จะแอบทำไมคิดว่าเนียนเหรอไปไหนวัยรุ่นก็ตายสองไปดีครับโอ้โห เก็บไป อุ้ยข้างหน้าตัวหนึ่งเอาดิอุ้ยสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งไม่ทันหรอกทุกคนโอ้ตายเลยเขามาเอาคืนว่ะเฮ้ยบีบีบีเสียสวยเพื่อนมาแล้วซาวิ่งมาแล้วพร้อมปืน เอ็ม เก้า คู่ใจโอ้โหโผล่มาสิทางนี้มาแน่นอนร้อยเปอร์ไหนวะไกลอุ้ยเยอะด้วยไกลไม่ว่าเยอะด้วยนี่เอาเธอไม้ไปกินก่อนตายไหมวะตายไหมวะตายด้วยต้นซาไม่มันเกินมาดิไปไหนวัยรุ่นตายโอ้โหเกิดปุยมุยเอ้ยมาอีกตัวโผล่มาได้ปุ๊บยังไงนอนทำไมนอนทำไมกระสุนไม่พอทุกคนแล้วเขาเป็นโฮเกอร์อ่ะแล้วกระสุนผมไม่พออ่ะโอ้ยกระสุนห่างกันลิบลับเลยเฮ้ยแต่ว่านั่นไงตายเลยโดนยิงหลังแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าในระยะใกล้เนี่ยแล้วจะวัดกันจริงๆเนี่ยทุกคนปืนกระบอกนี้คือฆ่าศัตรูไวมากนะผมเห็นป่ะโอ้โหเขาเอาปืนผมไปเล่นด้วยโอ้เกิดปุยมุยคือปืนกระบอกนี้ใช้ในการฆ่าศัตรูไวมากเลยเนาะวิ่งไปไหนเอ้ยเดี๋ยวมันนะเอเอนี่ไงเป็นไงล่ะมันทุกคนฆ่าไวจัดอ่ะโอ้โหแรงจัดทุกคนแล้วก็ปืนลั่นไวด้วยโยกไวด้วยเป็นปืนวิ่งบุกที่ บอกเลยว่าค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับผมนะโอ้โหเยอะเยอะตายหนึ่งใจเย็นนะใจเย็นนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะปึ๊บขอตั้งหลักก่อนโผล่มาดิโผล่มาหมอนอนทำไมล่ะตายไปดิไปช็อกอาซีไปเลยโลกไปช็อตมันมาทำไมโอ้โหดูทุกคนคือสุดเกินแบบโดนจระเข้งับรัวๆเลยอะเรียบร้อยยิงติดกำแพงหมดเลยอะไรครับเนี่ยยังชอบเลยไปโอ้โหบีอย่าเพิ่งเสียขอร้องไม่น่าทันไม่เรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหกระสุนมาเป็นเส้นเลยอุ้ยไปไหนหนีไปไหนไปรุ่นตายปุ่มโดนข้างเข้าโอ้จะบ้ากระมังรู้ได้ไงว่าเดินมาทางนี้วะโอ้โหดีเกิน มาวิ่งมาแล้วกระโดดมาโหกระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลยเอาได้ตายหนึ่งยังไงอีกตัวหนึ่งไปแบบเชียวเชียวไปไหนมาอีกเปล่าไม่มีไม่มีอย่างนี้ยึดเลยยังไง จะมาซ้ายหรือขวา มาโอเคออกแล้วไปอยู่แล้วไปช็อตกระซีไปเลยลูกช็อตมันไปช็อตมันอุ้ยสองตัวตายหนึ่งตายสองโอ้โหบอกเลยว่าโหดเกิน จะมาอีกหรือเปล่าทางเนี้ยเหมือนในซีจะมีตัวนี่ไงไปไหนไปรุ่นโจ๊กเกอร์ไปรุ่นโจ๊กเกอร์โผล่มาก่อนนี่เรียบร้อยไปเฝ้าล่างม่วงไปเด้โอ้โห ไปไปบีเลยจังหวะนี้แป๊บหนึ่งเหมือนมีคนนั่นไงโอ้โห ว่าจะวางเป้าปืนก่อนวางไม่ทันหมดคนนี่ถ้าเมื่อกี้วางทันนะตัวในบีตายหมดอ่ะแต่เพื่อนก็ยังเก็บได้อยู่นะครับโอ้โหเก็บรัวๆเลยว่ะเพื่อนมาเดี๋ยวเอ็มเก้าจะเฉิดฉายแล้วแต่ของวางป้อมก่อนนี่ไปไหน โอ้โหเอ็มเอ้ยไอ้ป้อมปืนล้าทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ยป้อมปืนล้าตัวเองเอาดิเอาดิตายเป็นไงล่ะเจอเอ็มเก้าเข้าไป เหลือจะเชื่อเฮ้ยเดี๋ยวมีตัวตายนี่ขึ้น scope ก่อนนี่เขาจะเห็นเนี่ยนะโอ้โหยิงหมาโชว์ไปเลยเทบอกเลยว่าโคตรจะเวิร์ดคนเออไหนผมมาไปไหนวัยรุ่นเรียบร้อยแล้วให้รู้นี่ให้เขาเดินไปดีกว่าไม่น่าไปทักเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ยและยังชอบเลยก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบสามนะครับผมเออบอกเลยว่าเอาเรื่องจะจัดนะ เอ็ม เก้า อ่ะมาบอกเลยครึ่งหลังสุดกว่าเดิมแน่นอนร้อยเปอร์วิ่งมาแล้วจังหวะนี้วิ่งยาวไปเลยวิ่งยาวไปเลยทางนี้เอ้ยโดดไปขึ้นโอ้โหอยู่ที่ขาสั้นแป๊บนึงนะใจเย็นนะวัยรุ่นวิ่งแล้วตซ่าวิ่งมาทางนี้มีคนหรือเปล่าเนี่ย ถามจริงเอ้ยกระสุนเรียบร้อยโดนเพื่อนล้าไปหนึ่งทีเหลือจะเชื่อป่ะเดี๋ยวเรียบร้อย
จะบ้าหรือไง
หลบไม่ทันเต็มเต็มเลยสองคนแต่แพ็คคู่ไปโอ้โหคือปุยมุยได้ดับ double ไปเลยไปไหนวัยรุ่นเป็นไงล่ะโดนไอ้เคงับขาไปดิโอ้โหจะมาอีกหรือเปล่าไหนเฮ้ยเหมือนทางนี้จะมีคนเลยไหนวะเอ้าโล่งโล่งเฉยนี่ไงมาทำไมโอ้โหก็แตกไปดิครับมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละนี่ไงโอ้โหอีกตัวนึงอีกตัวนึงตาย บอกเลยว่า เอ็ม เก้า มันแบบ สุดๆแล้วทุกคนเออผมไม่ดีนะหวาไปล้น มาเหมือนข้างหน้าจะตึมมาช็อกกะตีช็อตแล้วก็เอาเลยวิ่งใส่เลยละกันตายไปดิโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเวอร์เลยนะครับผมไปเดี๋ยวขอเอาป้อมปืนไปวางตรง B กับกันละกันนี่วางไว้มุมเลยนี่เน้นๆใครเข้ามาคือตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเอ้ยบอกเลยว่าโคตรเอาเรื่องเมื่อกี้นี่ไงกระโดดไปไหนโจ๊กเกอร์เอาดิตายโอ้โหสุดจัดมาผมได้ Cluster Strike แล้วทุกคนจังหวะนี้ มีคนมาหรือเปล่าขอวาง Cluster Strike ไว้ก่อนนี่ไว้ตรงนี้จะได้แบบเผื่อตรงนั้นเนี่ยเผื่อมีคนเดินมาพอดีแล้วก็เรียบร้อยสิบางเทง <laughs> เฮ้ยหัวแตกไปดิเหมือนข้างหลังจะมีนี่ไงตายเป็นไงล่ะโดนนอนเค้กฆ่าไปดิโอ้โห นายจะมาอีกหรือเปล่าตายบอกเลยว่าสุดจะจัดนี่ไว้ช็อกอาซีไปด้วยนะครับผมเออมาวิ่งมาแล้วหูป้อมปืนก็ฆ่ารัวๆเลยจังหวะนี้บอกเลยป้อมปืนเอาสุด ตรงนี้ช็อกอาซีไปเลยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ช็อกอาซี พามาผิดที่ไปเนี่ยโอ้โหรู้นี่ไม่ปล่อยดีกว่า <laughs> โอ้ไม่น่าวิ่งตามมาเลยอ่ะวิ่งตามมาปุ๊บตายปั๊บเลยทุกคนโอ้อยู่กันเป็นแบบห้าคนได้มั้งเมื่อกี้ห้าหรือสี่อ่ะโคตรเยอะเหลือเชื่อจริงๆเลยโอ้ไม่น่าเดินตามมาเลยไปไงไปล้นนี่ไงตายดิตายสองไปดิชิวๆไปเลยจังหวะนี้กระโดดขึ้นมาแล้วอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบีบีอย่าเพิ่งเสียนะอย่าเพิ่งเสียโอ้โหผมโดนหลังเข้าอ่ะทุกคนเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าโฮเกอร์ตัวนี้อีกละ เกินปุยมุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ๊ยอย่าเพิ่งโดนขอเถอะอย่าเพิ่งโดนไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้เอาตัวในจุดก่อนนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยโดนสับเฉยเลยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนได้บ้างเนี่ยต้นทราบไปยึดทางไหนได้บ้างเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเป็นนะโอ้เรียบร้อยโดนปืนไฟด้วยเหลือจะเชื่อทุกคนผมโดนปืนไฟเฉยเลยอะไรครับเนี่ย วิ่งมาแล้วขอยึดบ้านก่อนได้ไหมยึดบ้านก่อนหูยอะไรมาเยอะแยะเลยครับเนี่ยมาเยอะเกินน้องหมาใจเย็นโอเคยังรอดอยู่มาตายแล้ว ได้จุดละผมได้จุดละโอ้โหเกือบไป โอ้มาทั้งน้อนหมามาทั้งเอ่อช็อกอาซีมาทั้งกระสุนมาทั้งอะไรต่ออะไรนี่ไงมาหลังทำไมล่ะเฮ้ยบอกเลยว่าเอาเรื่องจะจ้าทุกคนเกินปุยมุยโหวิ่งมาแล้วเหมือนกระสุนนี่ไงไปไหนไปล่นโอ้โหก็ว่ากันเลยกระสุนเฉียวหน้าไปวิ่งไปบีลอยจังหวะนี้ไปบีให้ไวที่สุดเอ้ยวิ่งตัดหน้าอย่างนี้ก็ตายไปดิครับจากวัดกับเกาะเพชรเหรอโอ้โหเปิดทั้งเกาะเพชรแล้วมีไอ้ไม่ก้าวในมืออีก อย่าหวังว่าจะรอดแค่นั้นแหละโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดเลยนะทุกคนเดี๋ยวนะมันจะมีตัวมาจริงด้วยตายโอ้โหเขามีตัวเทรดทุกคนเยอะเกินบางทีอะบางทีก็เยอะเกินปุยมุ้ยวิ่งมาแล้วจังหวะนี้อยู่ไหนเอ่ยมาหรือเปล่าไม่โผล่เดี๋ยว ทางไหนได้บ้างเนี่ย ก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน เอ็ม เอ็กซ์ เก้า นะถามว่าปืนกระบอกนี้เล่นดีไหม ก็ในระยะใกล้นะครับผมก็แนะนำเล่นได้นะครับผมเออมันก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยก็ว่าได้นะ เพราะ damage มันค่อนข้างแรง damage เอ่อแล้วก็เรื่องของอัตราลั่นเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับผมแต่ว่าถ้าถามในเรื่องของระยะอ่ากลางกับไกลเนี่ยทุกคนปืนมันค่อนข้างที่จะ damage เนี่ยจะ drop ลงไปเยอะนะครับผมเลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะ damage ค่อนข้าง drop ลงไปเยอะอยู่นะครับผมแต่ถ้าในระยะใกล้เนี่ยใครอยากเล่นสามารถเล่นได้เลยเป็นปืนวิ่งยิงที่ดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับผมถ้าไล่ก็สามกระบอกเนี่ยก็จะมีอ่า แม็ก สิบ ซี บี อาร์ โฟร์ แล้วก็ตามมาด้วย เอ็ม เอ็กซ์ เก้า เลยก็ว่าได้นะครับผมในระยะใกล้นะครับเออก็ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด สี่สิบ kill นะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบายฟิว